สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ SportGuide นะครับคุณยังอยู่กับเกมเองนะฮะและเรื่องราววันนี้ครับ เรื่องราวก่อนเกมนะครับ UCL ระหว่าง AC มิลานปะทะกับลิเวอร์พูลครับ ซึ่งลิเวอร์พูลนั้นเก่งไปซะแล้วฮะเข้ารอบไปละแต่ว่าเอาซะหน่อยดีกว่า พูดถึงกันซะหน่อยนะครับว่าความพร้อมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าก่อนเกมครับเจงก็บอกว่า rotation จัดหนักแน่นอนติดตามใน SportGuide ครับ ก่อนจะไปติดตามนะครับคอนเทนต์นี้เนี่ยคุณอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์คอนเทนต์นี้ออกไปแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับร่วมทายผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับบาร์เซโลนาคืนวันพรุ่งนี้นะครับลุ้นเงินรางวัลกว่า 10,000 บาทนะครับโดยการร่วมทายผลกิจกรรมนี้สามารถเริ่มได้ไปจนถึง 9 ธันวาคมตี 2:30 เลยนะครับก็คือก่อนบอลเตะนั่นแหละสมัครสมาชิกพร้อมกับทายผลกิจกรรมได้เลยนะครับที่ @sportpro นะครับและอย่าลืมกดติดตามช่องทางใหม่ YouTube SportGuide ของเรากันด้วยนะครับแน่นอนฮะผมเนี่ยก็จะมาพร้อมกับพี่ป๊อปวีรพลมาวิเคราะห์กันเลยอ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับเรื่องราวของลิเวอร์พูลนะต้องบอกอย่างนี้ครับด้วยสถานการณ์ล่าสุดสถานการณ์ของกรุ๊ปนี้กรุ๊ป B ซึ่งเป็น group of death ที่กลายเป็น group of death ของลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับมันจบแล้วสำหรับลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แน่ๆนะครับนั่นคือแชมป์กลุ่มนะแชมป์กลุ่มนะ5นัดชนะทั้ง5นัดครับยิงได้15เสียเพียงแค่5ประตูเท่านั้นแล้วก็มี15แต้มครับแต่สถานการณ์มันน่าสนใจตรงนี้เพราะว่าอันดับที่2 3 และ4มีลุ้นทุกอันดับครับความสนุกอยู่ตรงนี้ครับปอร์โต้นั้นนะครับลงแข่งขัน5นัดมี5แต้มมิลานลงแข่งขัน5นัดมี4แต้มในขณะที่แอตเลติโกมาดริดครับลงแข่งขัน5นัดมี4แต้มเช่นเดียวกันนะครับถ้างั้นเราเล่าให้ฟังคร่าวๆครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะก็แน่นอนถ้าสมมติมิลานชนะลิเวอร์พูลได้เนี่ยนะครับพวกเขาจะมี7แต้มและก็ต้องลุ้นนะครับให้ทางด้านของปอร์โต้เนี่ยและก็แอตเลติโกมาดริดเสมอกันจะทำให้มิลานเข้าสู่รอบต่อไปทันทีในขณะที่ปอร์โต้เองครับพวกเขาเนี่ยนะฮะขอให้มิลานเนี่ยแพ้และพวกเขาเพียงแค่เสมอก็จะเข้ารอบทันทีเช่นเดียวกันในขณะที่แอตเลติโกมาดริดครับโจทย์ที่เขาต้องทำก็คือเอาชนะปอร์โต้ให้ได้และที่สำคัญนะฮะยังต้องลุ้นให้ลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะมิลานให้ได้ด้วยนะครับเพราะมันมีส่วนของเรื่องประตูได้เสียขึ้นมานั่นแหละครับคือโจทย์นะฮะที่ทั้ง3ทีมต้องทำให้ได้ปอร์โต้แค่เสมอแล้วลุ้นให้มิลานแพ้เข้ารอบทันทีมิลานชนะแล้วลุ้นให้ปอร์โต้แอตมาดริดเสมอกันเข้ารอบทันทีในขณะที่แอตมาดริดต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นแล้วลุ้นให้มิลานแพ้ด้วยนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดในแง่ของการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่ลิเวอร์พูลง่ายแล้วสบายแล้วเพราะว่าเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเจนคล็อปก็ออกมาพูดชัดเจนเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะ rotation นักเตะแน่นอนเพราะมันต้องกลับศึกหนักมากๆนะครับในเดือนธันวาคมนะฮะนักเตะหลายๆคนที่ควรจะได้พักไม่ว่าจะเป็นเฟอร์จิลฟานไดหรือแม้กระทั่งวิงแบ็กสองข้างอย่างแอนดรูโรเบอร์สันวิงแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์วิงแบ็กขวาก็ต้องพักเช่นเดียวกันในขณะที่กองกลางสามประสานแดนกลางอาจจะพักยกเซตเลยเฮนเดอร์สันเอยฟาบินโยเอยรวมถึงเตียโก้อัลคันตาราต้องได้พักแน่ๆครับแดนหน้ เนี่ยลำบากนิดๆนะฮะเพราะว่าตัวเจ็บยังมีอยู่นะเพราะว่าฟิมิโน่ยังไม่กลับมาเราก็อาจจะได้เห็นการพักบางคนเท่านั้นนะครับอย่างเช่นซาดิโอมาเน่โมเมซาร่าอาจจะต้องนั่งแล้วส่งเอาโชต้าดิวอกโอริกี้และมินามิโนะลงมาเล่นเป็นสามประสานในแดนบนแทนหรืออาจจะเห็นซาร่านะครับดิวอกโอริกี้และทางวิมินามิโนะแทนก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคล็อปจะเลือกซาร่าหรือมาเน่หรือโชต้าลงเล่นปักหลักแต่เชื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมีตัวรุก2คนเนี่ยลงมาเล่นแทนแน่นอนนะครับเอาล่ะถ้างั้นผมคาดการณ์เลยนะครับว่า11คนจะมีใครบ้างแบบรวดเร็วรวดรัดตัดตอนนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยผมยังคิดว่าอลิสันเบเกอร์อาจจะได้ลงทำหน้าที่นะครับในขณะที่แผง back four ครับเนโควิลเลียมจะลงมาเล่นเป็นวิงแบ็คขวาส่วนวิงแบ็คซ้ายครับแน่นอนคอสตาซิมิคัสจองสัมปทานเอาไว้อยู่ในฐานะตัวสำรองอันดับ1นะครับและคู่เซนเตอร์ครับตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าโจโกเมสก็ยังไม่กลับมานะฮะแล้วก็ทางด้านของฟานไดเนี่ยควรจะต้องได้พักถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยอิบราฮิมาโกนาเต้อาจจะได้ลงครับและคนที่ได้ยืนคู่ด้วยเนี่ยใจผมนะฮะอยากให้ส่งแนทฟิลิปไปเลยเพราะไม่มีผลอะไรแล้วคุณจะแพ้นัดนี้มันก็แบบความต่างมันไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะมันเข้ารอบไปแล้วเพราะนั้นผมว่าให้แนทฟิลิปลงเล่นไปเลยจะดีที่สุดถ้าเพื่อนคิดเหมือนกันลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมอยากเห็นแนทยืนคู่กับโกนาเต้เอาให้เต็มที่กันไปเลยนะครับส่วนแดนกลางเนี่ยเราอาจจะได้เห็นไทเลอร์มอร์ตันอเล็กซ์ออฟเลตชูมาเลนแล้วก็เจมส์มิลเนอร์ลงมาเล่นด้วยกันก็ได้ก็อาจจะเป็น shape หนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะไทเลอร์มอร์ตันได้เล่นกับรุ่นพี่ senior ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนักเตะสำรองก็ตามแต่ก็เป็นแบบอ่ะดีออฟแต่เจมส์มิลเนอร์ไม่ได้แย่นะครับแดนหน้าเนี่ยผมอยากให้เป็นแบบนี้ครับอยากให้เป็นทางด้านของดิวอกโอริกี้มินามิโนะและเนโกโชตามากกว่าซาร่าและมาเน่ผมอยากให้ซาร่าพักบ้างเถอะนะฮะเพราะว่าลงเล่นมาติดต่อกันเยอะมากเหลือเกินส่วนอีกหนึ่งทีมเอซีมิลานเนี่ยนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเอซีมิลานตอนนี้เนี่ยนะครับซิมอนเคียครับซึ่งเป็นกองหลังตัวหลักเนี่ยนะฮะพักยาวเลยครับจากการเจ็บเอ็นไขว้หน้านะครับในขณะที่ดาวิดคาราเบียซามูเอลกาซิเยโกโอลิเวียชิรูแล้วก็อันเต้เรบิชครับตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะลงเล่นนะครับโดยน่าจะเป็นสลาตันและก็บราฮิมดีแอสนะรวมถึงราฟาเอลเรอาคอยนำเกมรุกไปนะครับก็อาจจะเป็นแบบนั้นกันไปมาในระบบอาจจะเป็น 4-2-3-1 อะไรแบบนี้นะครับถ้าให้คาดการณ์ก็อาจจะเป็นไม้เมยองเป็นผู้รักษาประตูครับมีเปียกาลูลูฟิกาโยโตโมริอเลซิโอโรมันโยรีนะครับเตโอนาเดสฟองคิซิเย่ซานโดโตเนลี่อเลซิสเลมาเกอร์สนะครับบราฮิมดีแอสราฟาเอลเรอัลแล้วก็สลาตันอิบราฮิโมวิชเป็นกองหน้าตัวเป้าลุ้นทำประตูใส่ลิเวอร์พูลนะครับรูปเกมผมบอกเลยถ้าคุณเป็นสายเชียร์บอลตามใจข้ามคู่นี้ไปเถอะครับนะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเหนื่อยแน่นอนนะโดยเฉพาะคนที่อยากจะบอกว่าอยากจะวัดกับลิเวอร์พูลเผื่อลิเวอร์พูลยิงก็มีสิทธิ์หรือเฮ้ยลิเวอร์พูลไม่เอาหรอกมิลานจะยิงแต่คุณดูตัวที่เขาลงไปเล่นสิดูตัวเจ็บสิก็มีสิทธิ์จะไม่ work เหมือนกันแต่ถ้าด้วยความต้องการในชัยชนะแล้วก็เอซีมิลานมีความต้องการมากกว่าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ต้องเลือกเชียร์อาจจะอยากให้ไปเชียร์เอซีมิลานมากกว่าแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่เชียร์ใครครับเพราะผมไม่สนใจเพราะว่าผม ไปเก่งซะแล้ว เข้ารอบไปแล้วฮะมันจบแล้ว ติดตาม SportGuide ได้แล้วก็ย้ำอีกทีนึงนะครับ เรื่องของกิจกรรมในวันพรุ่งนี้จะโปรโมทกันตั้งแต่วันนี้เลย คุณสามารถทายผลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับบาเยิร์นมิวนิกพบกับบาร์เซโลนานะครับในวันพรุ่งนี้ฮะตี 3ซึ่งคุณสามารถเล่นได้จนถึงตี 2:30วันพรุ่งนี้เลยลุ้นเงินรางวัลกว่า 10,000 บาทนะครับสมัครสมาชิกพร้อมทายผลกิจกรรมได้เลยที่ @sportpro นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องทางใหม่ YouTube SportGuide ที่จะมีผมและพี่ป๊อปวิรพลมาให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโลกฟุตบอลวิเคราะห์ฟุตบอลโดนๆเด่นๆแบบนี้วิเคราะห์ฟุตบอลโดนๆเด่นๆแบบนี้ในทุกๆวันติดตาม SportGuide ด้วยนะครับวันนี้เกมเองไปแล้วครับสวัสดีครับ